สาระสำคัญการจัดเก็บของให้ถูก วิธีและเป็นระเบียบเป็นวิธีการทำเพื่อช่วยเหลือเองซึ่ง จะต้องทำอย่างเรียบร้อยเหมาะสม
นี่เป็นหนังสืออะไรคะ บอกแนะนำน้องๆก่อนว่านี่คือวิชา
งานอาชีพ การงานอาชีพ
การงานอาชีพป
การงานอาชีพหนูก็ได้90แล้วแม่เขาก็จะให้หนูเก่งอีก
อะไรป
ป .1
.1 เดี๋ยวก่อนนะแม่เปิดก่อนว่าเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่3เรื่องการจัดเก็บให้ด
จริงแล้วขึ้นป.3ค่ะแล้วแม่เขาไม่ให้อ่านหนังสือป.2
ี ให้อ่านหนังสือป.1 ให้น้องเฟย่าฟังเพราะว่าเฟย่าเนี่ยยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะโอเค
เฟย่ามันไม่ใช่คน
อ้าวก็ต้องอ่านหนังสือโอเคอ่านเริ่มเลยนี่ยอ่านเรื่องการเก็บของใช้
แม่บอกว่าหน้าที่เท่าไหร่นะ
38อ่ะ
นะเมื่อกี้บอก33
อ่ะการเก็บของใช้เป็นไง เดี๋ยวน้องๆป.1 จะได้ฟังกันช่วงที่บางทีอาจจะต้องมีเรียนออนไลน์อีกอ่ะ
การเก็บของใช้ในบ้านของเรา มีของใช้มากมายเราต้องช่วยกันเก็บให้เป็น ระเบียบเพื่อให้บ้านของเราสะอาดสวยงาม น่าอยู่ปลอดภัยจาก สัตว์มีพิษเชื้อโรคอุปกรณ์ และ อุปกรณ์
อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
ต่อ
เฟย่า การจัดโต๊ะที่เราใช้ ในบ้าน อาจจะเป็นโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือ จะทำ การบ้านหรือทำกิจกรรมต่างๆเราควรจัดเก็บของใช้บนโต๊ะ ให้เรียบร้อยหรือควร ความสวยงามและสะดวกในการใช้โต๊ะที่วางของไม่เป็นระเบียบโต๊ะที่วางของเป็นระเบียบ <coughs> ขั้นตอนการจัดโต๊ะหนังสือทำความสะอาดโต๊ะปัดฝุ่นและถูเช็ดโต๊ะให้สะอาดจัดหนังสือวางเรียงหนังสือ ซ้อนกันตามขนาดและ หัน สั้น
สัน
สรรหนังสือไปทางเดียวกัน
อืม
การวางหนังสือ ในแนวนอน การวางหนังสือแบบในแนวตั้ง
อืม
เฮ้ยมองไหนอะ นำหนังสือวาง เรียงอยู่มุม หนึ่งของโต๊ะ จัดเครื่องเขียนนำเครื่องเขียนใส่กระป๋องเก็บไว้รวมกัน แล้วจัดวาง ไว้ มุมด้านที่ถนัดในการหยิบมาเขียนหนังสือ ไม่นำของใช้หรือหนังสือมาวางไว้บนโต๊ะ มากเกินไปเพราะจะทำให้เราไม่มีที่ว่างสำหรับเขียนหนังสือทำงาน ควรวางเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น หนูทำได้จัดโต๊ะ มีให้น้องๆตอบมานะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ค่ะ ทำได้ดี พอทำได้ ทำได้อีกครั้ง คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ คอมเมนต์ด้วยนะ ใครอยู่ป.1 นะคะป.1 เท่านั้นนะ การจัดตู้ ตู้เป็นที่เก็บของขนาดใหญ่ที่มี บานประตู ปิดเปิดภายในตู้มี ช่องและชั้นแบ่งไว้สำหรับใช้เก็บแยกของไม่ ปะปนกัน ช่วยให้หยิบของได้สะดวกรวดเร็ว ตู้แบบต่างๆ ตู้เสื้อผ้าทำจากไม้ ตู้โชว์ ทำจากไม้ มีบาน ปิด มีบานเปิด เป็นกระจก ตู้เสื้อผ้าทำจาก หรือทำจากผ้าหรือพลาสติก ตู้เก็บของทำจากเหล็ก เมื่อเก็บของหรือหยิบของในตู้แล้วต้องปิดบานประตูให้สนิททุกครั้ง มิฉะนั้นอาจ จะมีหนูหรือแมลงสาบ เล็ดลอดเข้าไปอยู่ในตู้ กัด แทะ สิ่งของเสียหาย จัดตู้ เสื้อผ้า หรือเครื่องแต่งกายที่ไม่จำเป็นต้องรีดเช็ด ชุดนอน ชุดอยู่บ้าน ผ้าเช็ดตัว ชุด ชั้นในถุงเท้าควรพับ และเก็บ แยกประเภทให้เรียบร้อย เสื้อผ้าต้องรีด ใส่ไม้แขวน เรียงตามประเภท เสื้อผ้า ที่ไม่ต้องรีด พับเก็บ และแยกประเภท ชั้นบนของตู้ใส่ของที่มีน้ำหนักเบา เช่นหมอน เสื้อผ้าที่ต้องรีด เช่น เสื้อนักเรียน กระโปรงนักเรียนเมื่อรีดเสร็จแล้ว ควรใส่ไม้แขวนเสื้อไว้ เรียงในตู้ เสื้อผ้าให้เป็นระเบียบ อีก3ได้ 1 2 3แป๊บเดียว เดี๋ยวแม่ หน้าที่38อ่านแล้ว
อ่ะต่อ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่านเก่งแล้วอ่านได้ แป๊บเดียว
ตู้เก็บรองเท้าก่อนนำรองเท้าเก็บเข้าตู้เราต้องทำความสะอาดรองเท้าโดย เช็ดคราบสกปรกหรือ เคาะฝุ่นออกก่อนและ รองเท้า ต้องแห้ง บ้านฉันไม่ทำอย่างนั้นค่ะถอดรองเท้าจบ เข้าบ้านจบ วางรองเท้าเรียง เป็นคู่คู่โดยเรียงตามขนาดและ ประเภทของรองเท้าจะทำให้เป็นระเบียบและ หยิบใช้สะดวก ต่อไปนะคะหนูทำได้จัดตู้เสื้อผ้าหรือตู้เก็บของ ตู้เก็บรองเท้า อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ทำได้ดีพอทำได้ทำอีกครั้งนะคะทำอีกครั้งก็คือ 2ก็คือ ก็พอได้ 3ก็คือดีเยี่ยม 1ก็คือดีเยี่ยม 2ก็คือ พอทำได้ ทำอีกครั้งก็คือ แปว การจัดชั้นวางของชั้นวางของเป็นที่วางของโดยใช้ ไม่มีฝาปิดทำให้มองเห็น สิ่งของต่างๆที่วางไว้จึงต้องวางของ อย่าง เป็นระเบียบและหมั่น ปัดเช็ดฝุ่นชั้นวางของแบบต่างๆชั้นวางอุปกรณ์ในครัว ติดผนังชั้นวางจานวางแก้ว ชั้นวางของเล่นชั้นวางโทรทัศน์ หน้าสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวก็มีหนูทำได้อีกนะคะอีก1ข้อนะคะมี3ข้อ การจัดชั้นวางหนังสือแยกหนังสือตามขนาดจัดเรียงหนังสือโดย เรียงตามแนวตั้งให้ หัน สัน หนังสือออกด้านนอกและเรียง จาก เล่ม สูง ที่สุดไป หาเล่ม ที่ต่ำที่สุดเพื่อง่าย ต่อการค้นหา เรียงหนังสือให้เป็นหมวดหมู่ ทำความสะอาดชั้นโดยปัดฝุ่นและ เช็ดถูให้สะอาด การจัดชั้นวางของเล่นแยกประเภทของเล่นนำของเล่น ที่มีขนาดเล็กหรือมีน้ำหนัก เบา ใช้เวลาบนสุดส่วนของที่มีขนาดใหญ่หรือมีน้ำหนักมากกว่าใช้ชั้น ล่างสุดเพราะจะทำให้ ชั้นวางไม่ล้มไม่ ปีนชั้นวางของถ้าหยิบของไม่ถึงให้ยืนบนเก้าอี้ ที่แข็งแรงหรือให้ผู้ใหญ่หยิบแทนหนูทำได้จัดชั้นหนังสือ จัดชั้นของเล่น ทำได้ดี พอทำได้ ทำได้อีกครั้ง ต้องทำอีกครั้งทำอีกครั้ง นี่หน้าที่30
ถามมาหนูตอบได้ นักเรียน นักเรียนอะไร
ไหนบอกนี่มันหน้าที่3
เป็นคำถามโจทย์ถามน้องๆสิ ถามสิเฟีย ถามสิ
เดี๋ยวย่าอ่าน
อ่านเร็ว นักเรียนอะไร
เธออ่านอีกแล้
คำถามจะได้ตอบ
ว โอ้ขี้เกียจอ่าน
นักเรียน
กิจกรรมพัฒนา การทำงานถ้า มา
ถามมา
ถามมาหนูตอบได้1นักเรียนเคย หาเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไม่พบบ้างหรือไม่เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น 2. การจัดเรียงหนังสือวางบนชั้นควรจัดอย่างไรให้ สามารถหยิบหนังสือได้ง่าย และเป็นระเบียบเรียบร้อย
ต่อ
เรียนรู้กิจกรรมทักษะงานการทำงาน 421 1. นักเรียนฝึกจัดโต๊ะ เรียนของนักเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ตามขั้นตอน 2. นักเรียนฝึกจัด วางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ และ กลับไปฝึกปฏิบัติการจัดตู้เสื้อผ้าที่บ้านแล้ววาดภาพตู้เป็นสิ่งที่นักเรียนจัด ใส่ตู้มา นำ เสนอ 3. นักเรียนแบ่งกลุ่มจัดหนังสือเข้าชั้นที่ห้องสมุดของนักเรียนอันนี้ไม่เกี่ยวน้องๆไม่ต้องทำ แม่เขาชอบให้อ่านอย่างเงี้ยแหละค่ะหน้าไหนไม่เกี่ยวเขาก็ให้อ่านนั่นแหละ
ต่อไป
เขาเป็นคนอะไรไม่รู้ คนขี้อวดการอ่านหนังสือค่ะ
ต่อ
หนูรู้สึกอย่างไรนักเรียนคิดว่าเราจำเป็นต้องจัดเก็บสิ่งของหรือไม่ แล้วรู้สึกอย่างไรที่เราจัดเก็บสิ่งของได้อย่างถูกต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย โอเคนะ อ่านเรื่องอะไรก็ไม่รู้ค่ะตั้งแต่เรียนรู้กิจกรรมทักษะการทำงาน 421 อะค่ะน้องๆไม่ต้องจำ หนูรู้สึกอย่างไรด้วยนะคะ
หนูรู้สึกยังไงอะไรนะแม่ไม่ได้ฟัง เอาใหม่สินักเรียนอะไรนะ
นักเรียนคิดว่าเราจำเป็นต้อง จัดเก็บสิ่งของหรือไม่และรู้สึกอย่างไรที่เราจัดเก็บสิ่งของได้อย่างถูกต้อง เป็นระเบียบเรียบร้อย
อ่านแล้วหนูรู้สึกยังไงคะ
ไม่รู้สึกค่ะไม่มีตู้เสื้อผ้า
มีไหม
มีแต่ลิ้นชักค่ะ
แล้วได้จัดไหมคะ
ไม่จัดค่ะขี้เกียจค่ะ
แล้วจะจัดไหมคะ
ไม่จัดค่ะ
อันนี้จัดเป็นหรือยัง
ไม่เป็นค่ะ
งั้นอ่านอีกรอบหนึ่ง
ไม่อ่านค่ะจบ อ่านเอง